ในกลางคืนอัน
สวัสดีค่ะพี่น้องมากินตำบักหุ่งเด้อมื้อนี้หลายซุ่มแซว
อัน ในกลางคืนพวกมันก็ไข่แล้ว
แต่ถุงร้อยเนี่ย
นี่ก็ไม่แต่ถุงกับข้าว
ไปแก้ที่กระจับมันต่างๆ
ถุงหน่อไม้พี่น้อง
ลูกฮิปโปเหมือนเดิมค่ะ
มันมาแล้ว
ต้มหน่อไม้อันนี้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ลูกเขาจะไหนลูกเขาอยู่ใต้นี้
ไม่ได้มีไข่มีของเกตกัน
เอาซอส
นี่เด้ได้แล้วมัน
มากินน้ำกันหลายคนเด้อค่ะตำบักหุ่งซุ่มแซว
นั่งเลย
แซ่บน้ำกันเด้อจ้า
ถ้าบ่มาถ้าบ่เห็นฉันนี่เนาะก็คือสิบ่คิดอยากกินหยังเลย
ผู้ใดมาส่ง
งานมาเอง
เอาไม่อยู่น้ำพ่อเพิ่น ไปยัง
เนี่ยกินใกล้ใกล้
แม่ไปเลยเหรอ
ไข่จานก็มี
แม่ไปที่งานเหรอ
เยอะแยะเลยแซ่บแซ่บ
นั่นนะลงน้ำบอก อ๋อ
ใคร ใครลงน้ำ
แม่
งานหมูกระทะ
นี่ใส่
เอาพ่อแล้วข้าวอ่ะแล้วพ่อแล้วบอกข้าวเหนียว
พอแล้วไปดูมัน
ไป ได้ง่ายเปล่าวะ
อย่างเดียวนะ
เอาเข้าวะ
ลงนี้เนาะมาพูดเนาะ
เอาจักเออจัก
เอาเลยเอาเบิร์ดเลยค่ะมันมีหาเอาเบิร์ดเลย
หมูอย่าไปเลย
เอาเบิดก่อน
อืม
แล้วจำไม่ได้ชกขยันยากมือฮะ
อืม มันจะได้มามันจะได้มาอะไร
มาคูนนะแม่ บ่กินเหรอ
กิน
เออ นี่ก็ยับมาแล้วมันนั่งเอาละแล้วมันก็เลยมันนั่งพวงเขาอย่าง
เข้ามาเทิง ขึ้นมาเทิงขึ้นมาเปรี้ยวเออ มาอีกเลย
บัดนั่งบัดบักเขาเพิ่นเนาะ
โอ้นั่งดีๆขึ้นนั่งกินดี
ใจหายอะไร
เยอะกินหลายเถอะ
เสานี่
อืม
โอ้นี่เพิ่นนั่งยัง
แซ่บ
เฮ้ย เออ
เอาคือสิเถิงหรอให้เพื่อนไปน้อง
อ๋อถึงแล้วเนาะ
ๆ
แม่เขาต่อไม่นะเสียง
เพิ่มไม่ดอก
ให้ยี่ให้ยี่ตั้งขจานให้อันนี้
บ่กินดอกตำมงบ่ต้องกินดอก
อ้าวพี่ป่ายกับมือปี
ซักไปเลยซักไปเลย
เออ
อืม ได้แล้วครับ
เอาแล้วคุณมาแม่ตี
เอา
ตำหงเขาละบ่ได้แขนยาวมานะมันไม่ไผใหม่ได้ล่ะบ่ตามมาให้เต็งนี่ล่ะ
เอาเขาเยอะ มีหลายคนเราต้องได้แบ่งนะ ใครใหม่ใครมืออุบลมันจะเป็นวิวบ่ถึง
ใครมา ใครมาเป็นบน
ขอบคุณไหม
แล้วแล้ว
ทัวเพิ่นมากินอันนั้น
ผู้ใด
เสียตกมาเลย
มีคนถ่ายอามเพิ่นล่ะบ่
มาเอามากินกับเตอ
ครับนี่ละกินก็ตำหุ่งเลย
อืมเนี่ย นี่เราเพียงส้ม
ทุ่งอะไรนะออกมา มันบ่เห็นหน้าเลยนี้เออมาข้างหลัง
เออบ่ต้องเห็นก็ได้เนาะ
กินแล้วเข้าเลย
เอาละออกมา อืม
บางทีจะมีเลือเข้า
ตำมะฮุ่งกระทะนี่ใหญ่เลยค่ะพ่อนะตำมะฮุ่งถาดใหญ่
มือสองสามมือหรอก
เรื่องนอก
บอกมันใส่
บ่แม่นคุณบ่แม่นสิหรอกมันกินจนหมด
มันกินมันเคยจุกยายนี่จะมาจวงเจ้าไปให้เจ้า
เพื่อกินร่มเนี่ย
อืม
การมันอื้ออ่ะ
บอกอยู่ว่าสิได้ไปมุดน้ำเอาว่าบักเด้อเบิด
แซ่บจ้ะ กับส้มตำ
แค่ผมพี่น้อง
ใบขิงก็มี
คือหัวไว้ลุงดีเลยน่ะ
กินนะครับ
อะไรแบบ
กินข้าวก่อน
เอาเดี๋ยวเอากิน
ดูห่อต่อมัน
เงินยิงไข่ปลาสลิดให้ดีกว่า
ไอ้นู่นบ่บ่ถึงพัก
อืมมันได้พักพิง
แกงบอล
ตักไหมฮะ อืม
หนูหอยแล้วไปเยื่อมา
ไม่แม่ของเป็ด
อืมคือมันบอกหน้าผมบอก
อืม โอ้ยหนุกไป
ก็ไปเก็บสองคน
ไป
ได้ขิงนะ
เดี๋ยวจะบอกเก็บสองคน
คนหนึ่งไปแล้วผู้สองไปแล้วหลัง
เห็นมันส่วนด้วย แมลงตับหงกินแล้วนั่งเนาะ มันไม่ใจโทเข้า เจ้าก็อยู่เรียนเมื่อวานถ้าไปกินตับหงได้ปะ
เรือจะเข้าบ่ฮ้อนขึ้นเมื่อวาน
อืม
เดี๋ยวจะเข้าบ่ฮ้อนเดี๋ยวเข้าฮ้อนเมื่อวานโอ้ยยังกินให้
เป็นยังมันเผ็ด
ทำให้ทั้งฮ้อนอยู่เนาะ
แล้วเขาบอกถึงจับแต่ แบ่งมัน
แบ่งลงผัก
เดี๋ยวนี้เขาตักมา
มันตักใส่จาน
ต้มน้ำไม้แต่มึงไม่ได้นี่พี่
ไม่อะไร
อืมเดี๋ยว
มือเจ๊มือจำกับพี่
ทำให้ร้านนั้นไข่เปิด
มาหอนหิวข้าวเพิ่นนี่เขาแกงไม้แล้วเหรอ
อืม
แล้วกำลังยกออก จอดรถใส่
มันเมื่อยแห้งมันร้อนย้อนแบบมันเอามันแดด
ตัวอย่างเนาะ
อืมอืม
อย่างก็เหนื่อยกัน
ขี่ยางสองสวน
หยุดไม่ต้องไปหรอก ยายมันจีถึง ไปหาอากาศถึงยายแดงยาย
ไปแล้วนั้นนั้นที่ กับหลายคนที่คนห้าคนบางแล้วบางอย่างบ่มีทางสวนใจค่ะ
บ่บอกเล่านะว่าบ่ได้กรีด
อืม
ไปบอกแล้วว่าสองมีดเนาะ
อืม
อย่างพ่อ เหนียวกับคุณ
อืม
พ่อแต่ติดกับโปบ่ได้เขาเต็มถุงซ้
อืม
ของไป
ำส่วนใจกันแต่แต่ของวิบากนะ
แล้วจะบัตรตัวราคาบัตร
บ่รู้ก็มาก่อน
ไป ตัวราคาบัตร
ห้าสิบกว่า
บัวหานุ่นละ
เจ็ดวัน
เอาจี้อัน
ไปอวด
อืม
เขาได้แปดห้าสิบสาม
เงินเช้าแพงคน มาเงินเช้า มื่น
อยู่มัน
เห็น
อืม
เมนู เยอะแยะเลยค่ะ เป็นยากินแซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง อันนั้นคือทอด
ตั๊กแตน
ตั๊กแตนอาหารป่า
ปาปริก้า
เป็นอะไร
ตำหูไข่จาม กินอะไรคนแซ่บๆค่ะพี่น้อง
อืม
อืมกินเผ็ดได้เหรอ
แซ่บเลย โค้งมันแบบ มันเกี่ยวกับตัวอย่าง มันเราเป็นตัว
เอาเปลี่ยนเลยไม่อะไรเนี่ยอืม
อื่นอื่นเขาแบบนี้ นี่มาอย่าง เอาไปมันจะกินก็มือกับได้ไหม ล็อกมันเลย
ยอมรับก็คือมันแล้ว
มา
ยื้อบ่ถึง
ไปแม่น้องไปเร็ว
แม่
เป็นน้ำบ่เป็น
ปิดบ่ถึง เตี้ย
มันเถิงอยู่มัน
เตรียมใจอยู่เลยนี่เหรอ
มันอยู่ลงมาเต็กมันมันดึงขึ้น จะไปเปิดได้ป่ะนี่ พุ่งเรียนภาคไหม
เดี๋ยวมา
มันยกไปเหรอ
<laughs>
อืม
ตั๊กแตนมาใส่นี่ให้แหน่
เอาแม่
ยายนุ้ยว่าเธอบ่ใส่รสดี
ว้าย ว่าบาปฉัน
<laughs> บ่บาปกุกเนาะ
นี่ไต้มาน่ะไต้มาเนี่ย
นะ
นี่แม่ไม่ไต้
เราบ่ได้ไต่เราไปก้าน
ไต้
ด้วยฝีมือเราเอง ยึดเธอโตเธอโตไม่ได้แยกแยะ
กันจัง
ตั๊กแตนธรรมชาติเด้อพี่น้อง
สันนี่ค่ะสันนี่
นะ
สันนี่ค่ะ
อืมคนก้านมันแต่อุบลพุ่นเด้อพี่น้อง อันนี้คนก้าน
เขาเห็นหุ่งเด้อตาลีค่ะ
การตั๊กแตน
ไปหัวเดียว
เขาจะได้เมื่อละโลสองโลเนาะโลเจ้าของเลยห้าที่อย่างไร
อืม
การตะกะเตมือบด
บริการการการอยู่อุบ้ล
โอ ยคำที่ไปการตะกะเตียนคือบุพาไปหาเฮ็ด เอาเอ่อเอ่อ
ไอ้สุด
อำเภอ อำเภอบุญทลิกนี่เด้
บุญทลิก
ไม่เลยค่ะ
บุญทลิกแม่งบด
มันละไกลูกระเบิดแทะไปทางเจ้า
เฮ็ดสายแดนบุญทลิก
หูจักอือ
อยากเข้าไปถือการระเบิดตูมเนาะ
อือ
ได้พอดีเลยเฮ็ดที่เอามาหัน
ไอ้
แกงเส้นงานเบิร์ด
<laughs>
คุย
ไปหายามใดกับผัก
ไปเศร้าหาน้องแดงครับบุญทลิก
ฮะ
ไปเศร้าหาน้องแดงอยู่บุญทลิกนะ อยู่บ้านแดงบุญทลิก
สาวเก่าฮะ